สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู Mayura Chaloothong หรือว่าครูอ้อเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินนะคะ มาฝากเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าประเภทของหินมีอะไรบ้างนะคะ นักธรณีวิทยาได้แบ่งประเภทของหินนั้นออกตามลักษณะนะคะของเนื้อหินแล้วก็กระบวนการเกิดนะคะ เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือหินอัคนี หินตะกอน แล้วก็หินแปรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหินแต่ละประเภทนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ ไปเลยค่ะ มาดูหินอัคนีก่อนนะคะหินอัคนีก็จะมีหินแกรนิตนะคะ เห็นไหมคะลักษณะของหินแกรนิตนะคะ ก็จะมีลักษณะของเนื้อหินหยาบนะคะ แล้วก็มีเป็นวัสดุแข็งเกาะรวมกันนะคะ ประมาณ 3-4 สีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหินไดโอไรต์นะคะ หินไดโอไรต์นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น วัสดุแข็งนะคะ เกาะรวมกันนะคะ ประมาณ 2-3 สีนั่นเองค่ะ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อหินที่มีลักษณะเนื้อหินหยาบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหินพัมมิส เห็นไหมคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ลักษณะของหินพัมมิสนะคะ ดูสิคะว่ามันมีลักษณะพิเศษยังไง ใช่แล้วค่ะ มันมีลักษณะเป็นรูนั่นเอง เห็นไหมคะ มันมีรูพรุนเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหินพัมมิสนี่จะมีลักษณะเป็นรูพรุนแล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ สามารถลอยน้ำได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ หินพัมมิสก็จะมีเป็นหินที่มีสีขาวปนเหลืองนะคะ มีสีน้ำตาล หรือว่ามีสีเทาอ่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นหินบะซอลนะคะ ขยับลงมาข้างล่างนะคะ หินบะซอลนะคะ ก็จะมีเนื้อหินละเอียดขึ้นนะคะ บางก้อนนะคะ อาจจะมีรูพรุนนะคะ อย่างเช่นก้อนนี้นะคะ ก็จะมีรูพรุนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสีออกเป็นสีดำๆนะคะ สีเข้มนะคะ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ และถัดมาก็คือหินออฟซิเดียนนะคะ ถ้าเรามองเห็นสังเกตตอนนี้ก็จะมีลักษณะเป็นมีความวาวนะคะ คล้ายๆกับแก้วนะคะ สีของมันก็จะเป็นสีแบบเนื้อหินก็จะเป็นเนื้อแก้วนะคะ สีก็จะออกสีเป็นเข้มนะคะ สีดำเข้มนะคะ อันนี้คือลักษณะของหินอัคนีนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อไปเลยนะคะ ไปดูที่หินตะกอนค่ะ ไปดูลักษณะของหินตะกอนนะคะ เริ่มที่หินกรวดมนกันเลยค่ะ หินกรวดมนนั้นจะมีลักษณะของเนื้อหยาบนะคะ เป็นเม็ดนะคะ ตะกอนขนาดใหญ่นะคะ เกาะรวมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกเศษหินนะคะ ปนอยู่ในเนื้อหินด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะของเศษหิน เศษดินนะคะ ปนอยู่ในเนื้อหินนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหินทรายค่ะ หินทรายก็จะมีเนื้อหยาบนะคะ ถึงปานกลางนะคะ ลักษณะของเม็ดก็จะเป็นเม็ดตะกอนนะคะ หรือว่าเม็ดทรายเกาะรวมกันนะคะ บางทีก็จะเป็นแยกเป็นชั้นๆนะคะ เป็นลักษณะเป็นชั้นนะคะ นี่คือหินทรายนะคะ ต่อไปเป็นหินดินดานนะคะ หินดินดานก็จะมีความละเอียดนะคะวัสดุแข็งเกาะรวมกันนะคะ ก็จะเป็นวัสดุมีขนาดเล็กนะคะ วัสดุเนื้อหินนั้นมีขนาดเล็กมีความละเอียดแล้วก็เกาะรวมกันนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นลักษณะเป็นชั้นนะคะลักษณะของมันก็จะมีสีออกสีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะขยับมาก็จะเป็น หินปูนนะคะ หินปูนก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียดนะคะ เป็นวัสดุแข็งเกาะรวมกันแน่นนะคะ สีของเขาที่มองเห็นก็จะเป็นสีลักษณะเป็นสีเทานะคะ ต่อไปนะคะ หินทรายแป้งค่ะ หินทรายแป้งเนื้อของเขาก็จะมีความละเอียด โดยส่วนใหญ่ก็จะลักษณะคล้ายกับหินทรายนะคะ แต่ว่าความละเอียดของเขาจะมากกว่าหินทรายนั่นเอง เนื้อหินก็จะละเอียดมากกว่าหินทรายนะคะ ถัดมาเป็นหินประเภทที่3นะคะ ก็คือหินแปรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะคะ มาดูชนิดที่1นะคะชนิดแรกเลยก็คือหินไนส์นะคะ สังเกตเนื้อหินนะคะ หินไนส์จะมีลักษณะเนื้อหินหยาบนะคะ มีการเรียงตัวของวัสดุแข็งนะคะอาจจะเป็นสีขาวสลับสีดำนะคะ เป็นแถบนะคะ เรียงเป็นแถบขาวสลับดำนะคะ ถัดมาเป็นหินควอตไซต์นะคะ หินควอตไซต์ก็จะมีเนื้อหินแบบละเอียดนะคะเป็นวัสดุแข็งนะคะ วัตถุแข็งเกาะรวมตัวกันแน่นนะคะ โดยรวม1ก้อนจะมีสีเดียวนะคะ เช่นอาจจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเทาอ่อนนะคะ อันนี้คือหินควอตไซต์นะคะ ต่อมาก็คือหินชนวนนะคะ เนื้อหินจะละเอียดนะคะ สามารถแซะหรือว่ากระเทาะเป็นแผ่นได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีเทาหรือว่าสีเทา อ่อนๆนะคะ ต่อไปนะคะ ถัดมาก็จะเป็นหินอ่อนค่ะ หินอ่อนก็จะมีลักษณะของเนื้อหินแบบละเอียดถึงหยาบนะคะ ก็จะเป็นวัตถุแข็งที่เกาะรวมกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว1ก้อนก็จะประกอบด้วยสีเดียวนะคะ เช่นสีขาวนะคะ สีเทาหรือว่าสีน้ำตาลนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นหินฟิลไลท์นะคะ หินฟิลไลท์นี่จะมี ความคล้ายกับหินชนวนนะคะ มีความคล้ายกับหินชนวน แต่ว่าเนื้อหินก็จะหยาบกว่าหินชนวนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของหินนะคะ องค์ประกอบของหินนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือหินจะประกอบด้วยแร่นะคะ ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟนะคะ บางก้อนก็จะประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟ บางก้อนก็จะมีเศษหินนะคะ เป็นองค์ประกอบนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่า หินแต่ละประเภทนั้น แต่ละชนิดนั้นมีองค์ประกอบ อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นจะพาไปดูแร่ก่อนนะคะว่า แร่มันเป็นยังไงนะคะ <coughs> สำหรับแร่นั้นนะคะ จะเป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดจากการตกผลึกในสภาวะที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งการตกผลึกนั้นอาจจะ สารนั้นอาจจะมีอยู่ในสถานะแก๊สของเหลวหรือว่าของแข็งก็ได้นะคะแล้วก็รูปทรงนะคะของเขาก็จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะซึ่งอาจจะมีสีหรือไม่มีสีก็ได้นะคะนี่คือแร่นะคะเดี๋ยวเราตามต่อไปนะคะว่าหินแต่ละชนิดนั้นมีองค์ประกอบประกอบด้วยแร่อะไรบ้างหรือประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ไปดูชนิดแรกกันเลยนะคะ หินแกรนิตนะคะก็จะมีหินแร่ควอตไซต์นะคะแร่เฟลสปาร์แล้วก็แร่ไมก้านะคะเป็นองค์ประกอบก็คือมี3ชนิดเป็นองค์ประกอบนะคะหินออบซิเดียนก็จะกับหินพัมมิสก็จะมีองค์ประกอบแค่ส่วนเดียวก็คือเป็นแก้วภูเขาไฟนะคะส่วนหินบะซอลต์ก็จะมีองค์ประกอบอยู่2อย่างก็คือแร่สีเข้มบางชนิดกับแร่เฟลสปาร์นี่เองนะคะส่วนหินไดออไรต์นะคะก็จะมีองค์ประกอบอยู่4อย่างนะคะมีแร่ควอตซ์นะคะแร่เฟลสปาร์แร่ไมก้าแล้วก็แร่สีเข้มบางชนิดนั่นเองนะคะ ไปดูต่อไปนะคะ หินทรายกับหินกรวดมนนะคะจะมีองค์ประกอบอยู่4อย่างนะคะอยู่4อย่าง4องค์ประกอบเช่นเดียวกันนั่นก็คือมีแร่ควอตซ์นะคะแร่เฟลสปาร์นะคะแร่ดินแล้วก็มีเศษหินเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะคะส่วนหินดินดานกับหินทรายแป้งนะคะก็จะมีองค์ประกอบอยู่2อย่างเหมือนกันนะคะก็คือแร่ดินกับแร่ควอตซ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามต่อเลยนะคะ หินต่อไปก็คือหินชนวนค่ะหินชนวนก็จะมีองค์ประกอบก็คือมีแร่ไมก้านะคะแร่ดินแล้วก็แร่ควอตซ์นั่นเองค่ะ ส่วนหินไนท์นะคะก็จะมีแร่ควอตซ์แร่เฟลสปาร์นะคะแร่ไมก้าแล้วก็แร่สีเข้มบางชนิดนั่นเองค่ะ และหินปูนนะคะก็จะมีองค์ประกอบอยู่3อย่างก็คือแร่แคลไซต์นะคะแร่ควอตซ์นะคะแล้วก็แร่ดินนั่นเองค่ะ ไปดูต่อไปนะคะหินอ่อนก็จะมีองค์ประกอบแค่ส่วนเดียวก็คือแร่แคลไซต์นั่นเองนะคะออบซิเดียนนี่พูดไปแล้วนะคะว่ามันมีองค์ประกอบก็คือเป็นแก้วภูเขาไฟนะคะหินควอตไซต์ก็จะมีแร่ควอตซ์เป็นองค์ประกอบแค่อย่างเดียวนะคะสุดท้ายก็คือหินฟิลไลท์นะคะก็จะมีแร่ไมก้าแร่ควอตซ์แล้วก็แร่ดินนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปนะคะว่า หินชนิดไหนบ้างที่มันมีองค์ประกอบมีแร่เป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวชนิดไหนบ้างที่มีแร่เป็นองค์ประกอบนะคะมากกว่า1ชนิดนะคะแล้วก็ชนิดไหนบ้างที่มันมีแก้วภูเขาไฟเป็นองค์ประกอบนะคะ มาดูนะคะอย่างแรกเลยนะคะหินที่ประกอบด้วยแร่เพียงชนิดเดียวนั่นก็คือมีก็ได้แก่หินอ่อนกับหินควอตไซต์นั่นเองค่ะสังเกตจากสีก็จะเป็นสีล้วนๆนะคะ หินที่ประกอบด้วยแร่มากกว่า1ชนิดก็ได้แก่หินไดออไรต์นะคะหินบะซอลต์นะคะหินกรวดมนนะคะแล้วก็หินแกรนิตนะคะถัดไปนะคะยังไม่หมดนะคะ หินทรายนะคะหินดินดานนะคะแล้วก็หินไนท์นะคะและนะคะก็จะมีหินฟิลไลท์หินชนวนแล้วก็หินปูนนะคะเหล่านี้นะคะจะเป็นหินที่ประกอบด้วยแร่มากกว่า1ชนิดเราจะสังเกตว่า หินนะคะโดยส่วนใหญ่นะคะหินจะประกอบด้วยแร่มากกว่า1ชนิดนั่นเองนะคะถัดมานะคะไปดูหินที่ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟบ้างนะคะหินที่ประกอบด้วยแก้วภูเขาไฟก็จะมีหินพัมมิสกับหินออฟซิเดียนนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูหินแต่ละประเภทนะคะจำแนกตามลักษณะกระบวนการเกิดนะคะว่า หินแต่ละประเภทมันมีชื่อเรียกหรือแยกออกเป็นกลุ่มๆได้เป็นกี่กลุ่มอะไรบ้างนะคะมาดูหินอัคนีก่อนนะคะหินอัคนีก็จะแยกออกเป็น2กลุ่มนะคะก็คือหินอัคนีแบบแทรกซ้อนนะคะกับหินอัคนีพุนะคะมาดูหินอัคนีแทรกซ้อนก่อนนะคะหินอัคนีแทรกซ้อนจะเกิดการตกผลึกนะคะการตกผลึกของแมกมานะคะเกิดจากการที่แมกมาเย็นตัวแล้วก็ตกผลึกนะคะภายใต้ผิวโลกนั่นเองนะคะซึ่งการตกผลึกของแมกมาจะเป็นการตกผลึกอย่างช้าๆนะคะจึงทำให้แร่ผลึกนะคะผลึกแร่นั้นมีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เนื้อหินก็จะมีความหยาบด้วยนะคะอันนี้คือหินอัคนีประเภท หินอัคนีแทรกซ้อนนะคะยกตัวอย่างเช่นหินแกรนิตนั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นกลุ่มของหินอัคนีพุนะคะซึ่งจะเกิดจากการที่ลาวานะคะเย็นตัวแล้วก็ตกผลึกอย่างรวดเร็วนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยนะคะ อันแรกก็คือการที่ลาวาเกิดการเย็นตัวและตกผลึกอย่างรวดเร็วบนผิวโลกนะคะทำให้ผลึกแร่นั้นมีขนาดเล็กนะคะแล้วก็ละเอียดนะคะและขณะที่มันตกผลึกอาจจะมีการเกิดแก๊สดันขึ้นมานะคะแล้วก็ตกผลึกขณะที่กำลังตกผลึกก็อาจจะมีแก๊สดันออกมาจึงทำให้เนื้อหินนั้นมีรูพรุนนะคะยกตัวอย่างเช่นหินบะซอลนั่นเองนะคะ กลุ่มอีกกลุ่มนึงนะคะอีกอันนึงที่เป็นหินอัคนีพุก็คือเกิดจากการเย็นตัวนะคะและตกผลึกอย่างรวดเร็วทันทีทันใดนะคะบนผิวโลกนะคะ ลาวาเย็นตัวและตกผลึกอย่างรวดเร็วทันทีทันใดบนผิวโลกจึงทำให้สารนั้น ยังไม่ตกผลึกเป็นแร่แต่ว่าจะเกิดการแข็งตัวเป็นลักษณะของแก้วภูเขาไฟนั่นเองนะคะเอายกตัวอย่างเช่นหินออฟซิเดียนนะคะมองไปเราก็จะเห็นลักษณะเหมือนแก้วนะคะแต่ถ้าขณะที่มันกำลัง เขาเรียกอะไรกำลังแข็งตัวเป็นแก้วภูเขาไฟนะคะอาจจะมีแก๊สดันผุดขึ้นมานะคะก็จะทำให้แก้วภูเขาไฟนั้นมันมีลักษณะเป็นรูพรุนนะคะยกตัวอย่างเช่นหินพัมมิสนั่นเองนะคะอันนี้คือหินอัคนีนะคะโดยสรุปก็คือ มี2ลักษณะคือหินอัคนีแบบแทรกซ้อนนะคะกับหินอัคนีพุนะคะหินอัคนีแทรกซ้อนก็เกิดจากการเย็นตัวของแมกมานะคะส่วนหินอัคนีพุก็เกิดจากการเย็นตัวของลาวาบนผิวโลกนั่นเองนะคะ ตามต่อไปเป็นหิน หินตะกอนนะคะ ซึ่งหินตะกอนก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือหินตะกอนที่มีเนื้อเป็นเม็ดตะกอนนะคะ แล้วก็หินตะกอนที่มีเนื้อเป็นเม็ดผลึกนะคะ เรามาดู หินตะกอนที่มีเนื้อเป็นเม็ดตะกอนก่อนนะคะ ซึ่งเกิดจากการสะสมตัวของตะกอนในแอ่งสะสมตะกอนนั่นเองนะคะทำให้มีแรงกดทับไปที่ตะกอนนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมประสานนะคะ ซึ่งหากตะกอนนั้นมีขนาดใหญ่นะคะก็จะทำให้เนื้อหินนั้นมีลักษณะเนื้อหินหยาบนะคะ เช่น หินกรวดมนและก็หินทรายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าตะกอนนั้นมีขนาดเล็กนะคะ ก็จะทำให้เนื้อหินมีลักษณะของเนื้อละเอียดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หินดินดานกับหินทรายแป้งนั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มที่เป็นเนื้อหินเป็นผลึกบ้างนะคะ ก็จะเกิดจากการตกผลึกแล้วก็ตกตะกอนของสารบางชนิดนะคะทำให้ผลึกแร่นะคะ มีขนาดเล็กนะคะ ยึดเกาะกันแน่นนะคะ มีเนื้อหินเป็นเนื้อผลึกนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หินปูนนั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือหินแปรนะคะ หินแปรก็เกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอนหรือว่าหินแปรเองนะคะ ภายใต้นะคะ ปัจจัยนะคะ อาจจะเกิดจากความร้อนนะคะ ความดันหรือว่าปฏิกิริยาเคมีที่ทำให้หินมันเกิดการแปรสภาพไปนะคะทำให้หินแปรนั้นมีเนื้อหินลักษณะต่างๆนะคะ มาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะ คือเนื้อหินเป็นผลึก มีเนื้อหินเป็นผลึกยึดเกาะกันแน่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หินควอตไซต์แล้วก็หินอ่อนนั่นเองนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเนื้อหิน เป็นผลึกนะคะ เรียงตัวขนานเป็นแถบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หินไนซ์กับหินฟิลไลท์นั่นเองนะคะ หรือถ้าเนื้อหินนั้นมันสามารถแซะหรือกระเทาะออกเป็นแผ่นได้นะคะ มีลักษณะเนื้อหินที่มันสามารถแซะหรือกระเทาะเป็นแผ่นได้ก็ยกตัวอย่างเช่น หินชนวนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินนะคะ ซึ่ง หินก็จะมีถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตามลักษณะของเนื้อหินแล้วก็กระบวนการเกิดนั่นเองนะคะ ก็ได้แก่หินอัคนีนะคะ หินตะกอนแล้วก็หินแปรนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณภาพหินนะคะ จากสสวท.นะคะ ซึ่งการผลิตวิดีโอวันนี้นะคะ ก็ ด้วยความอำนวยความสะดวกนะคะ จากท่านผู้อำนวยการวุฒิศักดิ์ชัยวานนะคะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ ฝากเด็กๆนะคะ ให้ติดตามนะคะ ความรู้ต่างๆที่คุณครูผลิตคลิปมาให้พวกเรานะคะ ใช้ในการทบทวนความรู้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับวัฏจักรของหินนะคะ แล้วก็การใช้ประโยชน์จากหินนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสรุปความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะหมั่นทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ แล้วเจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย